รับบุญด้วยกันนะครับขณะนี้พระอาจารย์โสภาสมโนนะครับ ท่านก็พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ ก็ออกบิณฑบาตที่ สวนราชพฤกษานะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ ซึ่งคราวนี้มากันเยอะครับนี่เต็มเกินพิกัดนะครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศใส่บาตรที่สวนพฤกษา นะครับจังหวัด จันทบุรีนะครับ
ถอดรองเท้า ก่อนใส่บาตรสักนิดนึงครับสักครู่เดียวพื้นสะอาดนะครับเรียบร้อยดีครับ
สาธุสาธุ ถอดรองเท้า
อย่าถอดรองเท้าแล้วไปใส่บาตรนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุสาธุ สาธุสาธุครับสาธุสาธุครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับงานนี้ พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ก็เดินบิณฑบาตกัน100 กว่ารูปนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมบุญใส่บาตรในวันนี้นะครับ ซึ่งพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพิจารณาอาหารฉันเสร็จท่านก็จะ รอผ้ารอ รูป เหมือนหลวงปู่แบนนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ สาธุครับ เอาหมวกลงด้วยนะครับ ใส่บาตรนะครับ ลงด้วยนะ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ที่มาเดินทางมา ใส่บาตรในวันนี้นะครับ นำบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับบรรยากาศใส่บุญนะครับ สาธุครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับมีแต่คนอิ่มบุญอิ่มใจกันทั้งนั้นเลยครับผม นะหน้าอิ่มบุญกันนะครับลมแรงครับวันนี้ลมแรง ครับซึ่งขณะนี้ก็ เดินทางมาใส่บาตรนะครับ ซึ่ง คณะสงฆ์100 กว่ารูปนะครับ ที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ โอ้สาธุครับสาธุอ่ะสาธุครับรับด้วยกันรับ ไว้นะครับ ครับ ก็ดูแลพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ท่านไหนที่เข้าเยอะนะครับก็พิจารณาให้ท่าน ถ่ายบาตรได้นะครับ เพราะว่าท่านหนักนะครับ เดินไกลแล้ววันนี้ครับ <laughs> วันนี้ท่านเดิน ไกลพิเศษนะครับ ก็ ดูแลครูบาอาจารย์นะครับ ท่านไหนที่เข้าหนักบาตรก็เปลี่ยนให้ท่านนะครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันอันนั้นเจ้าคุณศรีวัดป่าสัทธารวมนะครับนครราชสีมาก็ได้เดินทางมานะครับ บรรยากาศในนี้มีแต่คนบุญนะจิตอาสานั่นเลยครับผม นี่จิตอาสานะครับ เต็มเลยครับนี่มันหนัก <laughs> เต็มเลยรอนะครับ ครับ ตรงนี้แน่นอยู่ครับยังไปไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะออกไปไหนครับ อ๋อตรงนี้ยังออกไม่ได้ในช่วงนี้ครับต้องรอนิดหนึ่ง นะครับ รอนิดหนึ่งนะครับ
ใส่บาตรยืนอยู่ข้างเดียวนะครับด้านขวาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ตรงนี้แน่นนะครับเข้ามาไม่ได้ใส่บาตรแน่นเลยครับช่วงนี้
รบกวนยืนขึ้นนิดนึงนะครับรบกวนยืนขึ้นนิดนึง
นะครับแน่นมากเลยครับ นะครับ ขณะนี้เราใส่บาตรพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับผมอันนี้สองรอบไหมเนี่ย อันนี้รอบที่สองใช่ไหมครับนี่ ผมว่ามีสามรอบแน่เลย
ถ้ายืนขึ้นนะครับ ท่านจะได้เข้าได้เยอะเลย
1,000สาธุครับสาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ใส่บาตรรอบเดียวนะครับไม่ให้สองรอบนะครับแค่รอบเดียวพอนะครับ ใส่บาตรแค่รอบเดียวพอนะครับไม่ได้สองรอบนะครับ ได้สองรอบ
ยังไม่ได้สักรอบ
ยังนะครับ
ค่ะ
มีครับมีพอทินใส่อยู่สองรอบแล้วครับ
ยังไม่ได้สักรอบค่ะ
ครับ เพราะว่าอยากได้บุญเยอะๆนะครับ
หมดแดงเขาลง หมดแดงลงไป
นะครับใส่เสื้อตัวใหญ่ ไม่เสื้อตัวใหญ่คนก็เลยดูผอม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่นะครับ นี่ครับตรงนี้ขออนุญาตออกหน่อยได้ไหมครับช่วงนี้ครับแน่นมากเลยพระท่านเดินไม่ได้ครับช่วงมุมนี้ครับ นะครับ ไม่ออกไปนี่เลยไหมครับ จะใส่บาตร
ใช่ครับเราใส่บาตร เขาให้หลบก่อนเพราะเดี๋ยวพระจะเลี้ยวไปทางขวาแล้วพอผมก็จะกลับไปอีกรอบ
อ๋อจะกลับไปรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็แจ้ง
อ๋อครับอ๋อ ครับผม แน่นเต็มหมดเลย
กลับไปเลยไหมล่ะจะไม่ขวางเขาไหม
นะครับ
เขากลับเรียก ก็เขาบอกให้มาทางนี้ ให้หลบพระ
เอาหมวกเดี๋ยวกูแดงแก้ให้มาให้มันรัดขึ้นมา กูแดงแก้ให้
ครับเดินเลยครับเดินเลยครับ ครับเดินเลยครับ ไป สาธุครับสาธุสาธุ นะครับ ครับบรรยากาศทำบุญใส่บาตรเช้านี้นะครับที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับจังหวัดจันทบุรี สาธุอนุโมทนาสาธุครับสาธุครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ วันนี้มาเยอะเกินคาดนะครับเต็มทุกศาลาเต็มทุกสะพาน อนุโมทนาสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุครับครับสาธุโอ้มาไกลเลยสวัสดีครับสาธุครับตามหลวงพ่อมานะครับวันนี้มีคนบุญท่านมาครับผม เต็มบุญทั้งเลยครับมีคนบุญมาเต็มบุญเลยครับ คนเต็มบุญคนบุญนะครับอนุโมทนาสาธุครับ ตอนนี้ก็เดินรอบ หอพระเกี้ยวแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับ หอพระ นะครับซึ่ง ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ครับจะเดินรอบแล้วนะครับตอนนี้ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับท่านได้เดินทางมาใส่บาตรวันนี้นะครับที่พฤกษศาสตร์นะครับ รับบุญด้วยกันนะครับตอนนี้ วันนี้ สาธุสาธุ บรรยากาศทำบุญใส่บาตรนะครับเช้านี้ที่ สวนพฤกษศาสตร์นะครับร9นะครับ ขออนุโมทนาบุญกันนะครับ